สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูรุ่งนภาอุปชัย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ม หนึ่ง หน่วยที่หนึ่ง หน่วยของสิ่งมีชีวิต วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต พื้นฐานของสิ่งมีชีวิตจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเซลล์ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดที่ทำหน้าที่ต่างๆในการดำรงชีวิต เซลล์ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษที่ชื่อโรเบิร์ต ฮุก โรเบิร์ต ฮุกใช้กล้องจุลทรรศน์ชนิดเลนส์ประกอบส่องดูสิ่งต่างๆที่สนใจ โดยการนำเปลือกต้นโอ๊กมาตัดเป็นชิ้นบางๆ แล้วส่องดูจึงเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ เรียงติดต่อกัน ซึ่งเรียกช่องเล็กๆนี้ว่าเซลล์ ดังภาพ ประเภทของสิ่งมีชีวิต ประกอบไปด้วย สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว และสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว Unicellular organism ร่างกายประกอบไปด้วยเซลล์เพียงเซลล์เดียว กิจกรรมต่างๆจะเกิดขึ้นภายในเซลล์เดียว เช่น การเคลื่อนที่ การหายใจ การย่อยอาหาร ตัวอย่างเช่น อะมีบา พารามีเซียม ไดอะตอม ยีสต์ และแบคทีเรีย เป็นต้น สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ Multicellular organism ร่างกายประกอบไปด้วยเซลล์มากมายหลายล้านเซลล์ เซลล์แต่ละชนิดจะมีขนาดรูปร่างและหน้าที่แตกต่างกันไป เช่น เซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์ประสาท เซลล์คุม เป็นต้น เซลล์จะรวมกลุ่มกันเพื่อทำหน้าที่เฉพาะ ซึ่งเรียกว่าเนื้อเยื่อ tissue ได้แก่ พืชและสัตว์ทุกชนิด อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับศึกษาเซลล์ กล้องจุลทรรศน์ ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ หนึ่ง เลนส์ใกล้ตา Eyepiece Lens ทำหน้าที่ขยายภาพที่ได้จากเลนส์ใกล้วัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น สอง เลนส์ใกล้วัตถุ Objective Lens ทำหน้าที่ขยายภาพของวัตถุ สาม แท่นวางวัตถุ Stage ใช้สำหรับวางสไลด์ สี่ ปุ่มปรับภาพหยาบ Coarse Adjustment Knob ใช้สำหรับเพื่อเลื่อนตำแหน่งของแท่นวางวัตถุขึ้นลงในการหาภาพ ห้า ปุ่มปรับภาพละเอียด Fine Adjustment Knob ใช้หมุนเพื่อทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น หก แขนกล้อง Arm ใช้จับเวลาเคลื่อนย้ายกล้องจุลทรรศน์ เจ็ด ฐาน Base ทำหน้าที่รับน้ำหนักของกล้องจุลทรรศน์ โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เซลล์พืชมีรูปร่างเหลี่ยม มีผนังเซลล์ห่อหุ้มอยู่ด้านนอก ซึ่งช่วยให้เซลล์คงรูปอยู่ได้ เซลล์สัตว์มีรูปร่างไม่แน่นอน ไม่มีผนังเซลล์ ซึ่งมีเยื่อหุ้มเซลล์ห่อหุ้มอยู่ด้านนอก ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ เป็นโครงสร้างที่ห่อหุ้มไซโทพลาซึมและแสดงขอบเขตของเซลล์ ส่วนที่หนึ่ง ผนังเซลล์ Cell wall ประกอบไปด้วยสารพวกเซลลูโลส เรียงตัวไขว้กัน ทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงแก่เซลล์ ซึ่งช่วยให้เซลล์คงรูปอยู่ได้ พบเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น เยื่อหุ้มเซลล์ Cell membrane ประกอบด้วยสารพวกโปรตีนและไขมัน ลักษณะเป็นเยื่อบางๆ ที่ห่อหุ้มส่วนต่างๆของเซลล์ไว้ มีคุณสมบัติยอมให้สารบางชนิดผ่านได้ เรียกว่า เยื่อเลือกผ่าน Semi-permeable membrane พบในเซลล์ทุกชนิด ไซโทพลาซึม เป็นของเหลวที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ ประกอบด้วยสารเคมีและออร์แกเนลล์ต่างๆ ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับกิจกรรมของเซลล์ ร่างแหเอนโดพลาซึม Endoplasmic Reticulum เป็นท่อแบนซึ่งมีบางส่วนโป่งพองออกเป็นถุง เรียงขนานซ้อนกันเป็นชั้นๆ เชื่อมต่อกันและเชื่อมต่อกับเยื่อหุ้มนิวเคลียสด้วย มีหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนและเอนไซม์ กอลจิบอดี กอลจิบอดีเป็นถุงกลมแบนที่บริเวณขอบโป่งพองออก ซึ่งมีลักษณะคล้ายจานเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ พบอยู่ใกล้กับร่างแหเอนโดพลาซึม ทำหน้าที่เก็บสารที่ร่างแหเอนโดพลาซึมสร้างขึ้น ไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียมีรูปร่างหลายแบบขึ้นอยู่กับชนิดของเซลล์ ส่วนใหญ่จะมีรูปร่างกลม ท่อนสั้น ท่อนยาว หรือกลมรีคล้ายรูปไข่ มีเยื่อหุ้มสองชั้น โดยเยื่อหุ้มชั้นนอกจะมีลักษณะเรียบ ทำหน้าที่ควบคุมการผ่านเข้าออกของสารต่างๆ ส่วนเยื่อชั้นในจะพับทบไปมา เป็นแหล่งสร้างพลังงานให้แก่เซลล์ คลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์มีเยื่อหุ้มสองชั้น ภายในมีรงควัตถุสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์ ทำหน้าที่สร้างอาหารให้แก่เซลล์ พบเฉพาะในเซลล์พืชและสาหร่ายบางชนิด แวคิโอล แวคิโอลมีลักษณะเป็นถุงใส ๆ ในเซลล์พืชจะมีขนาดใหญ่มากกว่าในเซลล์สัตว์ ซึ่งเป็นแหล่งสะสมน้ำและสารสีต่างๆ ที่ทำให้พืชมีสีสันแตกต่างกัน นิวเคลียส นิวเคลียสโดยทั่วไปมีรูปร่างค่อนข้างกลม อยู่กลางเซลล์หรือค่อนไปข้างใดข้างหนึ่งของเซลล์ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ เป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรม ซึ่งควบคุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสไลด์สุดท้ายของเราแล้วนะคะ สรุปทบทวนประจำหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะ โรเบิร์ต ฮุกเป็นคนแรกที่ค้นพบโครงสร้างพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเรียกว่าเซลล์ เซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดที่ทำหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตได้ เซลล์มีขนาดเล็กมาก เพราะฉะนั้นการศึกษาเกี่ยวกับเซลล์จึงต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตประกอบด้วยโครงสร้างพื้นฐานสามส่วน ได้แก่ ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ ไซโทพลาซึม และนิวเคลียส ผนังเซลล์เป็นโครงสร้างที่อยู่ด้านนอกสุดของเซลล์พืช ช่วยให้เซลล์คงรูปอยู่ได้ พบเฉพาะเซลล์พืชเท่านั้นนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์เป็นส่วนที่ห่อหุ้มไซโทพลาซึม ทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่าน นิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ และเป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรม เซลล์พืชกับเซลล์สัตว์มีความแตกต่างกันที่รูปร่างและออร์แกเนลบางชนิด โดยในเซลล์พืชมีผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์ ส่วนในเซลล์สัตว์ไม่มีนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนแล้วนะคะ เจอกันบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ